ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็ต้องนี่เลย PowerPay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund ทางร้านกดเอง 100% นะครับมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับโปรโมชั่นดีๆมีเพียบเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเกมถังซาน 3D ให้เราได้เลือกเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับใช้ ID และ Password ในการเติมนั่นเองนะครับก็มีทุกแพ็คภายในเกมเลยนะหากใครสนใจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ PowerPay ไปก็ได้เช่นเดียวกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง 3303 Live นั่นเองนะครับวันนี้เราก็มาเจอกับเกมถังซาน 3D นะครับหรือว่าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ Douluo Dalu นั่นเองนะครับก็คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าเราควรเติมแพ็คอะไรบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็เติมแพ็คไหนคุ้มนะครับสำหรับสายเติมน้อยสายเติมปานกลางนะครับหรือว่าจะเป็นสายเปย์นั่นเอง เดี๋ยว ผมก็จะพาไปดูแพ็คละกันนะครับว่าแพ็คไหนมันน่าเติมบ้างนั่นเองนะก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยละกันโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็เริ่มจากสายเติมน้อยกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าสายเติมน้อยเนี่ยเราควรเติมแพ็คไหนแล้วมันคุ้มนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มมาจากที่มอกันก่อนเลยมาที่ร้านค้ากันก่อนเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มาที่ร้าน gift box นั่นเองนะครับก็กดเข้ามาแล้วก็จะมีโบนัสเพชรนั่นเองนะครับก็โบนัสเพชรเนี่ย ผมแนะนำว่าใครที่เป็นสายเติมน้อยนะครับควรเติมแพ็คนี้เอาไว้นั่นเองเพราะว่ามันจะได้ stamina 60 ต่อวันนะครับแล้วก็จะได้รับเพชรเนี่ยทันที300เพชรเนาะแล้วก็เพชรอีก60 ต่อวันนั่นเองนะครับก็อายุการใช้งานเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ1เดือนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่า100 บาทนะครับ คุ้มค่าถ้าเราคิดจะเล่นยาวนะครับก็ ใครที่เป็นสายเติมน้อยไม่ควรพลาดผมแนะนำเป็นแพ็คนี้เลยนั่นเองเป็นโบนัสรายเดือนเนาะโอเค สายเติมน้อยเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็อาจจะมีแค่นี้เนาะต่อไปเราจะเป็น สายเติมปานกลางแล้วกันนะครับคือสายเติมปานกลางเนี่ยผมเชื่อว่างบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สายเติมปานกลางผมจะเอาไว้แค่ประมาณ 1,000 ถึง 3,000 บาทละกันประมาณนั้นเนาะ1,000 ถึง 3,000 บาทเนี่ย ผมให้งบไป 3,000 ละกันถึง 3,000 เลยเนาะ สิ่งแรกที่เราจะควรเติมนะครับคืออะไรบ้างนั่นเองก็คือโบนัสรายเดือนนั่นเลย <laughs> โบนัสรายเดือนเลยครับไม่หนีไปไหนเนาะอาจจะเป็นโบนัสรายเดือนแล้วก็เป็นโบนัสวิญญาจารย์โกนั่นเองนะครับก็ผมลืมบอกแพ็คราคานะครับคือแพ็คทางซ้ายมือเนี่ยมันจะอยู่ที่99 บาทเนาะแล้วก็แพ็คนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเกือบ300 บาทนั่นเองนะครับก็ถือว่า ไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเราซื้อโดยรวมนะครับก็ใครที่เป็นสายเติมปานกลางน่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็ประมาณนั้นเลยแล้วก็ถ้าเราซื้อครบเราซื้อแพ็คใหญ่เนี่ยมันจะได้สิทธิพิเศษนะครับก็จะ เห็นไหมว่าหลังแพ้การต่อสู้นะครับจะคืน stamina ทั้งหมดเลยนั่นเองก็คือเกมนี้เนี่ยมันจะมี เวลาเราสู้แพ้นะครับสมมุติว่าเราลงไปใช้ stamina 18เนี่ยใช่ไหมเราสู้แพ้นะครับมันก็จะคืนมา16นั่นเองครับถ้าเราไม่ซื้อแพ็คนี้แต่ว่าถ้าเราซื้อแพ็คนี้เนี่ยแล้วเราสู้แพ้นะครับมันจะไม่หัก stamina เราเลยนั่นเอง ประมาณนั้นเลยเนาะต่อไปนะครับจะเป็นโบนัสปลุกพลังนั่นเองนะครับโบนัสปลุกพลังนี่คือผมมองว่าคุ้มมากๆคุ้มที่สุดแล้วนั่นเอง เพราะว่า1เลย ต่อวันเนี่ยเราจะได้ตั๋ว15ใบนั่นเองนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าแพ็คนี้เนี่ยมันจะมี2 step นั่นเองนะครับ2 step เนาะ step แรกจะเป็นช่วงทดลองนะครับมันราคามันจะอยู่ที่ประมาณเกือบ300บาท279บาทนี่แหละถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยแล้วก็ ถ้าเราอยากจะต่ออายุนะครับอีกแพ็คหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแพ็คต่ออายุเนาะ ก็ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ500เกือบ600บาทนั่นเองนะครับก็โดยรวมแพ็คนี้นะครับมันจะใช้ตังไปประมาณเกือบ 1,000 บาทนั่นเองนะครับก็ถามว่าทำไมถึงคุ้มนั่นเองเดี๋ยวผมจะคิดให้กลมๆเลยแล้วกันนะครับ ต่อวันนะครับเรา login 7วันใช่ไหมเราจะได้ตั๋วนะถ้าเราเอาไม่เอาไปใช้เลยนะไม่เอาไปใช้อะไรเลยนะครับก็จะได้ตั๋วทั้งหมดเนี่ย15นะครับคูณ7เนาะมันก็จะได้ตั๋วทั้งหมด105นั่นเองครับก็105ใบนั่นเอง ถ้าเราเอาตังค์เกือบ 1,000 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คเพชรนั่นเองเกือบ 1,000 บาทผมจะเป็นแพ็คนี้แล้วกันนะครับ729 บาทเนี่ยก็จะได้เพชรอยู่ที่ 2,050 เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราเติมครั้งแรกไปเนี่ยมันก็จะคูณ2ไปอีกนะ2,050 บวก 2,050 ไปนะครับเราก็จะได้เพชรอยู่ที่ประมาณ 4,100 เพชรนะครับเราจะได้เพชรมาแค่นี้แต่ว่าถ้าเราเอาตั๋วที่เราได้เนี่ยไปคูณเป็นราคาเพชรล่ะ เดี๋ยวผมจะคูณให้ดูนะราคาเพชรแบบต่อไปเลยแล้วกันนะครับ188เพชรเนี่ย188นะครับคูณ105ไป ปรับเข้าไปเราจะเสียเพชรทั้งหมดนะครับ 19,740 เพชรนั่นเอง เดี๋ยวผมจะกดให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อนะนี่99ใบนี่ก็คือ 18,000 แล้วนะแล้วก็บวกไปอีกประมาณ6ใบเนาะก็จะอยู่ที่ราคา 19,740 เพชรนั่นเองนะครับก็ถือว่าสูงมากๆเพราะฉะนั้นแล้ว แพ็คนี้ไม่ควรพลาดครับโบนัสปลุกพลังยังไงก็คุ้ม ถ้าเราจะเสียเงินจริงๆเนี่ยผมมองว่าแพ็คนี้ไม่ควรพลาด โอเคต่อไป เดี๋ยวเป็น แพ็คพาร์ทนะครับนี่มาที่บัตรโบนัสเลยแพ็คพาร์ทเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มมากๆเพราะว่าเราจะได้พวก stamina เนี่ยเยอะนั่นเองนะครับโดยรวมเนี่ย มันจะได้ stamina ทั้งหมดนะครับอยู่ที่480 เพชรนะครับแล้วก็ทางเกมเนี่ยเขาก็ได้ คิดราคารวมมาให้แล้วนั่นเองนะครับก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 14,000 เพชรเลยนั่นเองนะครับก็โดยรวมของทั้งหมดเนาะแล้วก็ได้เพชรมาด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ของไส้กรอกอัพ status นั่นเองนะครับก็ โอเคของที่เหลือก็เป็นของพวกจิปาถะทั่วไปเนาะก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากนั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นเลย โอเคเดี๋ยวทีนี้ แพ็คนี้มันก็จะอยู่ที่ราคาผมจำไม่ได้แล้วนะผมลืมนะครับก็ยังไม่เกินงบนะตอนนี้เราเสียไปประมาณ 2,000แล้วกันผมให้ไปประมาณ 2,000 แล้วกันนะครับประมาณ 2,000 เนาะมันก็จะเหลืออีกประมาณ 1,100 ใช่ไหม เหลืออีกประมาณ 1,100 เนี่ยผมแนะนำเป็นแพ็คมาที่มอก่อน นี่มาที่มอนะครับแล้วก็มาที่ร้านค้าเพชรนั่นเอง ถ้าเราอยากจะเติมจริงๆนะครับผมแนะนำเป็นเติมพวกแพ็คพวกนี้นั่นเองนะครับนี่แพ็คพวกนี้เลยแพ็คพวกนี้เนี่ยเราก็จะได้ตั๋วนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นเพชร500นะครับหรือว่าถ้าใครไม่รีบอยากจะรอแพ็คที่คุ้มๆเนี่ยก็สามารถรอได้นั่นเองครับแต่ว่าถ้าเรารีบเนี่ยเราอยากเติมให้มันครบๆไปเนี่ยก็แพ็คนี้ผมมองว่าคุ้มนั่นเองนะครับภายในตอนนี้นะในตอนนี้นั่นเองครับก็ประมาณนั้นเลย โอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปสายเปย์บ้างสายเปย์มากสายเปย์เนี่ย เหมือนกับสายเติมปานกลางเลยสายเปย์นะครับคือแน่นอนครับขึ้นชื่อว่าสายเปย์นะครับไม่ว่า เจออะไรอยู่ในร้านครับเราซื้อหมดนั่นคือสายเปย์นะครับระดับผมเนี่ยคือไม่ใช่ว่าสายเปย์นะแต่ว่าเป็นสายเติมปานกลางแบบกลางที่เกือบจะไม่กลางนั่นเองนะครับแต่ผมไม่ได้เลือกเติมซื้อไส้กรอกแต่ว่าถ้าเป็นสายเปย์จริงเนี่ยผมคิดว่า ทุกอย่างคือซื้อหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คไอ้ไส้กรอกอะไรพวกนี้คือเขาซื้อหมดแน่นอนนะครับเนี่ยไอ้แพ็คพวกนี้นะครับเนี่ยแพ็คเพชรพวกอะไรพวกนี้เขาซื้อหมดแน่ๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ซีเรียสอยู่แล้ว <laughs> แต่อย่างเราเนี่ยคือเราต้องประหยัดนั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ร้านค้า skin นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วสายเปย์ก็จัดได้ครับ เราไม่ต้องซีเรียสอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นสายเปย์มีอะไรคือซื้อให้หมดนั่นเองประมาณนั้นเลยอันนี้คือเขาถึงว่า ถึงว่าจะเรียกเป็นสายเปย์ที่แท้จริงนั่นเองนะครับคือไม่ว่าจะเจอในร้านค้าเนี่ยถ้าเราซื้อได้ซื้อให้หมดเลยนั่นเองนะครับคือแน่รับรองว่าพลังคุณยังไงคุณก็ไปไกล ไปไกลแน่ๆไม่ต้องห่วง ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ แนะนำกันไปแล้วเนาะว่าเราควรเติมแพ็คไหนบ้างนะครับแล้วก็สายเติมน้อยสายเติมปานกลางเนี่ยแล้วก็สายเปย์เนี่ยควรเติมอะไรบ้างนั่นเองสายเปย์ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากก็คือ ก็เติมอะไรก็ได้อ่ะใช่ป่ะถ้าเราเป็นสายเปย์เราเติมอะไรก็ได้อ่ะเนาะก็ประมาณนี้ละกันแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะแถมให้สายเติมน้อยแล้วกันนะครับคือสายเติมน้อยเนี่ยถ้าเราแบบไม่มีงบที่จะเติมบัตรรายเดือนจริงๆนะครับก็ผมแนะนำว่าไปเติมแพ็คเพชรละกันนะครับมันก็จะราคาน่าจะถูกสุดในเกมแล้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณ35บาทเนาะตรงนี้นั่นเองครับก็ประมาณนั้นเลยถ้าไม่ซีเรียสเนาะโอเคก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันเนาะว่า ควรเติมแพ็คไหนบ้างนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วแหละก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ